สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้เกี่ยวกับทัศนศิลป์กับการประกอบอาชีพ นักเรียนทราบหรือไม่ว่า งานทัศนศิลป์ ที่เราเรียนกันอยู่เนี่ยนะครับ มีอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ และสามารถสร้างอาชีพได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าอาชีพที่เกี่ยวกับงานทัศนศิลป์นี้มีอะไรบ้างนะครับ การสร้างผลงานทางศิลปะของมนุษย์เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคหินเก่า หรือเมื่อประมาณ 15,000 ปีก่อนคริสตกาล โดยปรากฏหลักฐานเป็นภาพเขียนผนังถ้ำ และงานแกะสลักเครื่องมือ หินอย่างประณีต ในตอนแรกการแกะสลักหินทำเพื่อเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ ต่อมา พัฒนาสู่การตกแต่งแบบต่างๆ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการประยุกต์ศิลป์ การดำเนินชีวิตของมนุษย์มีความเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมในธรรมชาติ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่ทำให้มนุษย์สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ และพัฒนาชีวิตให้มีความสะดวกสบาย เป็นการตอบสนองทางด้านร่างกาย และยังคำนึงถึงความสวยงามเพื่อเป็นการตอบสนองทางด้านจิตใจอีกด้วย ทัศนศิลป์ช่วยให้มนุษย์มีโอกาสได้แสดงผลงาน โดยนำมาจัดวางเพื่อให้เกิดความสวยงาม และเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการใช้สอย การแสดงดังกล่าวต้องใช้ความคิดสติปัญญา อันเป็นพื้นฐานของศิลปะทั้งสิ้น ดังนั้น ทัศนศิลป์จึงเป็นสิ่งที่ให้คุณค่า ทั้งทางด้านอารมณ์และจิตใจ เป็นสิ่งที่มีความประณีตละเอียดอ่อนงดงาม และช่วยยกระดับจิตใจของมนุษย์ด้วย งานทัศนศิลป์กับการประกอบอาชีพ ในอดีต สังคมไทยเป็นสังคมเกษตรกรรม ความงามทางศิลปะถูกนำมาใช้ผสมผสานกับสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ โดยเลือกวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ในท้องถิ่น โดยสังเกตได้จากเครื่องมือเครื่องใช้การประกอบอาชีพ การสร้างอาคารบ้านเรือน การประดับตกแต่งและสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ปัจจุบันสังคมไทยมีการพัฒนาสู่สังคมพาณิชย์และสังคมอุตสาหกรรม การผลิตสิ่งของแค่เพื่อใช้ในครอบครัวขยายสู่การผลิตสิ่งของเพื่อจำหน่ายมากขึ้น การขยายตัวทางเศรษฐกิจทำให้มีผู้ผลิตเพิ่มขึ้นจำนวนมากที่ผลิตสินค้าประเภทเดียวกัน จึงก่อให้เกิดการแข่งขันทางการค้ามากขึ้น ผู้ผลิตจึงต้องปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตสินค้าเพื่อให้ดึงดูดผู้บริโภคให้มาสนใจสินค้า ดังนั้นสินค้าปัจจุบันนอกจากจะคำนึงถึงประโยชน์การใช้สอยแล้ว ความสวยงาม รูปทรง สีสัน ก็มีผลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้านั้นๆด้วย การออกแบบงานต่างๆ ให้มีความงดงามจึงอาศัยผู้ที่มีความรู้ มีประสบการณ์ หรือมีความรู้ด้านศิลปะโดยตรง ดังนั้นการศึกษาเกี่ยวกับศิลปะหรือทัศนศิลป์ นอกจากจะได้รับความรู้ความเข้าใจกับศาสตร์แห่งความงาม การเห็นคุณค่าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยังสามารถนำความรู้ไปพัฒนาเพื่อประกอบอาชีพได้อีกด้วย ดังนั้นบุคคลที่จะประกอบอาชีพทางทัศนศิลป์จำเป็นต้องอาศัยพื้นฐานดังนี้ 1. มีความรู้ทางด้านศิลปะ ผู้คนที่จะประกอบอาชีพทางด้านทัศนศิลป์ต้องมีความรู้ในเรื่องของการสร้างสรรค์งานศิลปะอย่างลุ่มลึก มีประสบการณ์ตรง รู้จักวิธีการถ่ายทอดผลงานของตนเอง จากนามธรรมออกมาให้เป็นรูปธรรมได้ เข้าใจหลักองค์ประกอบศิลป์ รู้ทฤษฎีสี นอกจากนี้ยังต้องขยันหาความรู้เพิ่มเติม หมั่นติดตามวิทยาการด้านศิลปะอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก 2. ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ ผู้ที่จะประกอบอาชีพทางทัศนศิลป์จะต้องหมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ ต้องรู้จักทดลอง รู้จักคิด ใช้เทคนิคใหม่ๆ ให้มีความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ผลงานที่มีเอกลักษณ์และเป็นตัวของตัวเอง ต้องพยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ของตัวเอง 3. มีความพยายามมานะอดทน ผู้ที่จะประกอบอาชีพทางทัศนศิลป์จะต้องมีความอดทน มีความมุ่งมั่นที่จะให้ผู้อื่นยอมรับในผลงานของตนเอง สำหรับอาชีพที่สามารถนำความรู้ ทางทัศนศิลป์ไปใช้ประกอบอาชีพได้นั้นในสังคมไทย มีอยู่จำนวนมากโดยสังเกตจากรอบตัวล้วนมีสินค้าจำนวนมากที่สร้างจากงานทัศนศิลป์ นอกจากผู้ที่จะทำงานด้านนี้ จะเป็นผู้ที่มีความรักงานศิลปะแล้วต้องมีความรู้ที่แตกต่างกันออกไปตามลักษณะของงานอีกด้วย ตัวอย่างอาชีพที่สามารถใช้งานทัศนศิลป์ไปประกอบอาชีพได้ เช่น นักออกแบบผลิตภัณฑ์ การออกแบบที่ดีต้องมีการจำลองสัดส่วนให้ถูกต้อง สามารถมองเห็นได้ชัดเจน โดยในทางศิลปะสามารถออกแบบได้2ประเภทคือ สาขาวิจิตรศิลป์ ซึ่งเป็นสาขาที่สร้างชิ้นงานเพื่อชมความงาม และสาขาประยุกต์ศิลป์ ที่เน้นไปทางด้านประโยชน์การใช้สอย การออกแบบหมายถึงการสร้างสรรค์สิ่งใหม่เพื่อประโยชน์ความสวยงาม โดยการนำทัศนธาตุมาผนวกกัน หลักการจัดองค์ประกอบศิลป์สร้างสรรค์ผลงานรวมไปถึงการปรับปรุงของเดิมให้มีความสวยงามขึ้น ซึ่งการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆล้วนมาจากการออกแบบทั้งสิ้น คุณลักษณะ เพิ่มเติมของนักออกแบบ 1. ต้องมีความรู้เรื่องหลักการออกแบบ นักออกแบบจำเป็นต้องที่จะ มีความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างชิ้นงาน ความเป็นเอกภาพ ความกลมกลืน ความสมดุล การสร้างจุดสนใจเพื่อให้สามารถออกแบบผลงานที่ดึงดูดผู้บริโภคได้ 2. มีความคิดสร้างสรรค์ นักออกแบบที่ดีควรเป็นคนช่างคิด กล้าแสดงออก มีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักเปลี่ยนแปลงผลงานเดิมที่มีอยู่แล้วให้มีความแตกต่าง ซึ่งความคิดสร้างสรรค์สามารถเกิดได้จากการศึกษาการเรียนรู้ ผลงานของผู้อื่น หรือจากการสร้างผลงานของตนเองออกมาอย่างต่อเนื่อง 3. มีความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของสังคม นักออกแบบที่ดีต้องติดตามความเปลี่ยนแปลงของสังคมอยู่เสมอ ว่าสังคมมีแนวโน้มไปในทางทิศใด สังคมมีรสนิยมแบบใด เพื่อให้การออกแบบมีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค 4. มีความเข้าใจงานออกแบบเฉพาะด้าน แม้การออกแบบจะมีหลักการบางประการที่เหมือนกัน แต่เมื่อปฏิบัติลงลึกไปเฉพาะด้านจะมีความละเอียดอ่อนที่ต่างกัน เพราะผลงานแต่ละประเภทมีการใช้วัสดุที่แตกต่างกัน เช่น การออกแบบเครื่องประดับ การออกแบบเฟอร์นิเจอร์ เป็นต้น ดังนั้นนักออกแบบ ที่ดีจะต้องมีการศึกษาในงาน ที่ตนเองออกแบบโดยเฉพาะเพื่อให้ งานออกแบบนั้นออกมาได้อย่างถูกต้อง